สวัสดี
จ้า
พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel พี่พาน้องมาแซ่บๆกันคือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้มีหยังให้กินแน่เนาะแม่บ้านเนาะ
ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงแซ่บๆค่ะ ปลาทูทอดจ้ะ ขนมตาลค่ะ ผักแกล้มค่ะ เต้าส่วนจ้ะ ข้าวสวยมื้อนี้พี่น้อง
มื้อนี้กินนำกันแล้วพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาสู่ผู้สู่คนนำพี่น้องเนาะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวรับชมช่องสองผู้เฒ่า Channel เฮาก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้ ฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กัน กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันเนาะ
แซ่บพี่น้อง
มาเลยพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงและพี่น้องผู้ที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนากันทุกผู้ทุกคนก็กลับมากินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ มามามาพี่น้อง มื้อนี้กับเมนู
ก้อยปลาดุก
ก้อยปลาดุก
ใส่มะม่วง
ก้อยปลาดุกใส่บักม่วง เออ คือว่าพี่น้อง
บ่ได้ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง เก็บไว้ก่อน
อื้อหือ
ก้อยมันขึ้นเองเนาะ
ผักเอาหัวผัก
ผักติ้ว
ผักติ้ว
ตรงไหนกินยอดอะ ดอกออกบ่ละ
ดอกซากุระบ้านนอกเนาะ ผักติ้ว งามผักติ้วออกดอกงาม คือปล่อยว่าไปสั่ง กูไปเฮ็ดงานเมืองนอกเมืองนา ดอกผักติ้วออกบ้านเฮา ขาวงาม แบบเป็นหนู เนี่ยใจนอนเถอะ นอนแม่บ้านเนาะ
เบิดอยู่นะ
กลางบ่มีหรอกพี่น้อง หยุมยังก่อน
หยุมหมด มันสิเออแล้วไหม กินหมูหลายมื้อแล้วกินปลาเนาะพี่น้อง เจ๊ฉลาด มีทั้งอาหารทะเล
แบบ
ปู
สุดยอดความแซ่บ เอาใจหัว คือว่าเด็ดมาก ความนุ่ม
กินหมูต่อกันหลายมื้อ มื้อนี้กินปลา
หล่นลงลง
หายแล้ว
หน่อย จริงออกมา
แกะเอาใหม่เลย
ไปเกิดอยู่ไสบุบัด
เกิดอยู่
พี่น้อง ข้าวของเนี่ยหอม
นี่ก็หอมแดงจ้ะ
เยอะๆ นะฮะ
ที่บ้านกินหอมแดงเปื้อนๆ พี่น้อง
อากาศบ้านเฮาก็ฮ้อน ได้มาแล้วเด้อพี่น้อง หิมะ
ฝนตกตกเลย
อยากพ้ออยู่ เย็นครับพี่น้อง ฮ้อนหลายบ้านเฮา หน้าฮ้อนลากยาวเลยพี่น้องเอ้ย ฮอดเดือนตุลาพฤศจิกาพุ้นนี่ ว่าหน้าฝนมันบ่แม่นเลยพี่น้อง มันก็ฮ้อนไปนำกัน ทำท่าโลเลโลเลมามิดจีนำมิดได้ บ่ตกให้ว่าคนจอบเฮ็ดบาปหลายว่าซั่นว่า เนาะว่า จอบถึงจับแต่อึ่งเนาะ ผู้ใดก็ได้
มื้อนั้นเสียงเครื่องบิน เพิ่นว่าเสียงฟ้าฮ้อง พากันแล่นชาร์จแบตเต็มเลยพี่น้อง หัวไหล
ผู้ใดก็จอบแต่จับแต่อึ่งเนาะ เขาเลยบ่ตกให้ มันเฮ็ดแตะบาป ตรงนั้นเหรอพี่น้อง บ้านเฮา แซ่บบ่ แซ่บดีเลยพี่น้อง มือก้อยปลา
เฮ็ดเอาเองมั่นใจว่าเอาก้างออกเบิดอยู่เด้
เด็ดเนี่ย
บ่พอ
ครับ
แซ่บบ่แกงคัก
อารมณ์มีฮอดเบอร์ 3 นำหมด พุดปัดเลยพี่น้อง
ยำถือข่าอ่อนหอมๆ
หลังคาบ่อ่อนแดง บ่หอม เบิ่ง ปลาดุกปลาเฮ้ย
ปลาทูมันมัน
แซ่บหลาย เข้ากันดีเลยมั้ง
น้ำจืดกับน้ำเค็ม
ขนมเนี่ย ขนมตาล
ไข่มดแดงมาส่งเพิ่นกำลังนึ่งอยู่ค่ะ
ขนมตาลมาเฮา
ขนมตะโนด
ครับ
ช่วงนี้ตาลสุก ผู้เฒ่ามักเฮ็ดเด้อพี่น้อง
ไปกินเขาก็เฮ็ดเนาะ อันนี้ก็เต้าส่วนเนาะ เด้อกะทิเต้าส่วน
หยาบเลยแซ่บ แซ่บข้าวอ่อน มะพร้าวน้ำหอมเพิ่น
ส่วนลองคอย เด็ด ดูเลยพี่น้อง
หวานมันพอดี
ครับผมก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยทั้งน้อง ก็ถือว่าเด็ดพี่น้องมื้อนี้ ก็แซ่บๆเหมือนกันเนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจกันครับผม ก็ EP นี้ก็แซ่บๆเหมือนกัน ก็ปิดคลิปไปส่ำนี้ พบกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า